ยังไง ได้เห็ดไข่ เห็ดปวก เห็ดเพิง เห็ดกอ เห็ดแดงน้ำหมากนี่ได้เห็ดกอ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคน มื้อนี้ยายติ๊กพามาโคกเด้อพี่น้อง ยายติ๊กพามาโคก สิพามา สิพาพี่พาน้องมาหาเห็ดไปพร้อมๆกัน มาตามกันเบิ่งว่ามื้อนี้ยายติ๊กสิได้เห็ดบ่เนาะพี่น้อง พร้อมแล้ว ไปกันเลยไป ดอกแรกแหกมันพี่น้อง เห็ดปวก งามคัก งามงามงาม เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้งพี่น้อง ชิบ ชิบ ไปสามดอกแล้ว สี่ดอก พี่ห้าดอก พี่หกดอก หมู่หนึ่งพอดีพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกบ้านข่อยเอิ้นเห็ดปวกตาบ มันสิบ่เกิดเป็นหมู่มันสิเกิดเดี่ยวๆเนี่ยสวยงาม เห็ดเพิงดำจ้ะสองดอก สามดอก ดอกนี้ข่อยก็สิเอาข่อยเอาไปปล่อยนาข่อย ปล่อยสวนข่อยนะพญามัน เห็ดเพิงแดง
มื้อนี้เอาเบิด
เจอแล้วพี่น้อง
มื้อนี้เอาว่าเห็ดเพิงแดงๆมันสิอยู่โคกกลางมันว่าดอกเนาะ
เออ เห็ดไข่จ้า ว้าว งามคัก พอเห็ดเผิงหมู่หนึ่งพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ดอก จัดพี่น้องจัดจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ มาพี่ชึบ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ฟืบ ชึบ ชึบโอ้ยเหี้ยแล้วไป โอ้ย ชึบ ชึบ แน่วันหนึ่งหันได้เห็น หมูหนึ่งซ้ำนี่ละ ถ่ายพระท่าน ยางอ้อมโคก ได้โคกเดียวพี่น้อง พ่อแกงแล้วสิเมื่อแล้วที่นี่ เบิ่งเสียวให้พี่ให้น้องเบิ่ง อึ๊บ กลับกล่องดีกว่าเนาะ นี่พี่น้อง ได้เห็ดไข่เห็ดปวกเห็ดเพิงเห็ด กอ เห็ดแดงน้ำหมากนี่ได้เห็ดกอ โอ้สำนีก็พอแล้วไปเอาที่นี่เมื่อ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ยายติ๊กสิพาไปไสหรือยายติ๊กสิแสดงหยังให้เบิ่งกะฝากพี่ฝากน้อง ติดตามรับชม กันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า